ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ออกมาหาใส่บ้วงครับ ค่ำแหน่จักหน่อยเพราะว่า เอ่อ เพิ่งกลับมาจากเฮ็ดงานนะครับเนาะ ฟ้าครึ้มพร้อมละ คันแม่นฟ้าบ่ครึ้มก็สิบ่ค่ำปานนี้ดอกนะครับเนาะ สิเห็น เอ่อ แสงแดดจักหน่อย ออกมาหาเลาะใส่บ้วงครับ แก้มือหมายนี้ครับ หมายที่มายามมื้อนั้นน่ะมันลั่นเบิด ลั่นเบิดเกือบทุกหลังครับ ก็สิลองมาแก้มือเบิ่งเนาะครับเนาะ หมายนี้มันสิเป็นจั่งใด ครับ บ้วงก็ส่ำเก่าครับ สี่สิบห้าสิบหลัง เดี๋ยวผม จั่งใดผมไปใส่ก่อนนะครับ อ่า เพราะว่ามันออกมาค่ำนะมื้อนี้ย้านใส่บ่ได้พอสิบหลัง โอเคครับ เดี๋ยวตอนที่ เอ่อ มายามมื้อแลงเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ มาครับ บัดนี้ฮอดยามยามแล้วครับ มื้อนี้มากับทีมงานนะครับ งานมาถึกแล้วว่าซั้น
จิ๋ว
ไส รุ่นจิ๋วว่าซั้นทีมงานว่า ไสล่ะ อืม มีเสียงพร้อม
หน่อยครับ
บ่ไคก็ถูกเต่าอยู่เพียน
นี่ก็รุ่นอยู่นะ
อืม วางนี่ปลดดูบ่
ทำเนี่ย
ใส่ถุงพายได้บ่ เอาถุงยางบ่ ถุงยางบ่
ทั้งหน้าน่ะคือ
คว่างไหม
ได้อยู่ดอก
อืม นี่ครับ
ว่ามันความมันแปลนคัก
เป็นไซซ์อนุบาล ตัวส่ำหนูท้องขาวเลยครับ ทีมงานว่ามื้อนี้ซื้อผักมาเลย
ได้แน่นอนอยู่ ไป
เอาละครับนี่ถืกอีกตัวหนึ่งแล้วว่าซั้น นายพรานเพิ่นว่าไสล่ะเพี้ยน อืม ไซซ์เดียวกันเป๊ะ ลูกมัน
เดี๋ยวอามพอดี
ห้องนี้บ่ได้ใส่บ่
ใส่เทิง
โอ้ เอามา เอามา ได้ยินแต่เสียง อืม ใหญ่กว่าเก่าหน่อยอยู่ ปลดปลดปลด
หลังคัก สอง บ่ส่ำกันกับมื้อนั้นสามตัว ใส่ซ้ำใส่ซ้ำ
จักหลังก็บ้วง
สามสิบครับ
สามสิบครับตอนนี้ได้สองตัวแล้วเนาะ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้สิเป็นแม่ครับตัวนี้
อืมแม่มัน
โอ้ยเสียดายเด้แต่มื้อเช้านี่ นี่ครับ
ตามที่ห่วง
หาครับถึงอีกตัวหนึ่งแล้วว่าซั่น รูดบ่ หลังนั้น
บัว ใส่ดักไว้สอง
อืม ใช่ล่ะ
ใส่เดียวกัน
โอ้ ได้เดียวกันเป๊ะ บ่มีเสียงเลยครับ ดกออกมาเลย
ใส่ไปสามหลัง
อืม ใช้ไปสามหลังเลยบ่พ้องนี่ มั่นใจ พู้น หลังหนึ่ง เดี๋ยวกัน ป๊าดใส่เดียวกันอีหลี
โอ้ทำครับ ใหญ่กว่าหมู่อยู่ตัวนี้
บ่
หน่อยหนึ่ง
ฮะ ถูกอีกบ่
จำได้
เออๆๆได้ส่งซิกมาแล้วครับทีมงาน
รวย
ฮะ เหยียบไว้
อย่าไป ไม่ได้ขอปลดนะครับ
นี่ครับ ยามบ่วงอยู่นายพรานมันไปสั่นตอกได้เสยวะ อันปุ่มว่าซั่นอื้อเตาถุงยางมาถุงยางมาก่อน
สมาธิเลย
ฮ้องกากๆอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตามได้หนึ่ง
อืมทีมงานมาครบทีมเลยครับมื้อนี้ สั่นตอกได้เสยคุยกันเสียงดังบักคัก
โอ้ครับ
เดี๋ยวขอเก็บหนูกันครับ
ขาก่อนแหน่ขาก่อนแหน่ ขาก่อนแหน่
ขอเก็บหนูกันแป๊บนึง
เสียดายครับ มันมาอีก
ใส่ไว้หลังเดียวบ่นะ
อืมควงตามมา
อืมใส่ก่อนนะ เอาเบิ่งก่อน นี่ครับสั่นตอก
ห่วงกากากอยู่
<laughs> ได้เสยอยู่งึดสมอง ไปให้เบิ่งต่อไปครับอืม อาครับบัดนี้ กลับมาฮอดบ้านแล้วครับมาเฮ็ดเมนู ทีมงานเพิ่นว่าสิอ่อมว่าซั้นครับมื้อนี้ หนู กบน้อยมันอยู่บ่
มันอยู่ครับ
หนูนี่บ่มัน
ผมกับมันคือกันครับ
อื้อหัวมันนี่บ่
ว่าหัวมันอยู่
เมนูมื้อนี้คืออ่อมว่าซั้นพู้นเพิ่นเอา บักพริกสดมาไว้แล้วเอาลูกโดด อันนี้โตโตตายบ่รึ โตเป็นยังอยู่เว้ย
จับไตจับไต
ยังอยู่ครับ
จับตายบ่เลย
แม่น
จับไตสองผนัง
โอ้ครบทีมงานแล้วพู้นน่ะทีมงานผู้หนึ่งกำลังตำเครื่องอยู่ อีกผู้หนึ่งกำลังเดินทางมาครับทีมงาน แต่ว่าสองนายพรานนี่มันกำลังคั่ว บ้วงผมไปยามบางอย่างมันบ่ถูกบ่ถูกหยัง ลั่นก็บ่ลั่น
แล้วซื้อผักไว้มันถึกแล้ว
วางในมื้ออื่นเป็นไงมื้ออื่น
มื้ออื่น มาได้ไหน
เฮ้อมื้ออื่นเป็นตาหมานอยู่บ่มื้ออื่นหือ
มันจะได้อยู่บ่ คืออยู่
พร้อมแล้วบ่
ถ้ามันออก
คืออยู่บ่ นี่หยังอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคั่วก่อน
ผัก
ผักครับผักผัก
อื มพ่อครัวประจำทีมงาน
ผักชีผักบัว
เมนูอ่อมอย่างเดียวบ่มื้อนี้บ่มีอบแม่นบ่
บ่
กินแล้ว
อืมซดน้ำบ่
อบกินเมื่อวานนี่
โอ้อยากซดน้ำ เอ้า
อบสดน้ำ
อบ <laughs> อบซดน้ำ โอเคครับเดี๋ยวตอนที่เสร็จแล้วหรือว่าสุกแล้วเดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เนาะ
เฮ้ยยามขัวยังเบิ่งไหม
อืม เข้าครัวแล้วบัดนี้ครับ มาเบิ่ง พ่อครัวเพิ่นว่า ขั้นตอนการคั่ว อ่อมหนูครับทางบ้านนี้เอิ้นอ่อมหนู ใส่หยังแหน่ครับนี่
ตอนนี้ยังยังบ่ใส่หยังอย่างครับ
ยังบ่ใส่หยัง
ตอนนี้คั่วให้เลือดมันแห้งก่อน
อืม โอ้ยเลือดแห้ง
อืม ให้เลือดให้เนื้อมัน ให้มันแห้งก่อนดับคาวก่อน
ใส่ปลาแดกบ่นี่
ยังยังบ่ใส่ใส่หยังนี่
บ่ใส่หยังเลย
นี่ขั้นตอนนี้สิใส่แล้วบัดนี้
ขั้นตอนแรกใส่น้ำ
ไปมันมันโค้งไปหน้าผู้ให้ไหม
ลงไฟครับ
อืมอันนี้คั่วให้มันแห้งก่อนบ่นี่
คั่วมันแห้งก่อนครับ
ขั้นตอนต่อมาก็
น้ำปลาแดก
ใส่หลายปานใดปลาแดกคือจั่งแล้วแต่
ประมาณนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่มักนัวบ่นัว
แล้วแต่ผู้มัก
ไปเดียว
อันนี้ครับ
อืม
ใส่ตามอายุ
ฮ้วยมันกินได้บ่ล่ะใส่ตามอายุ บ่เค็มบ่โธ่
นี่ครับผงวิเศษ
ผงวิเศษ
นิดหน่อยพอแล้วก็ผงปรุงรส พอ
อืมสีสัน
อุ้ย เกียร์
อันคนละอันบ่กับเกลือ
ลงทุนเลย
ภาษาอีสานเอิ้นเกียร์
<laughs> เกลือ
เข้มคือกัน
เค็ม
อันเดียวกัน มาที่นี่เฮาก็ คั่วไปเรื่อย ให้มันแห้งให้เนื้อหนูมันสุก
สุกแล้วก็จั่งใดครับ
สุกแล้วเฮาก็เติมน้ำอีกรอบนึง บัดนี้ก็ซิมแล้วก็ อันจางก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย
อืม
นี่
โอเคโอเคแล้วเบิ่งตอน
อันดับแรกเฮายังบ่ทันโอ้ยลืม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 
อ๋อมีลืมพร้อมว่าซั่นเชฟว่า เชฟว่าลืม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น นี่ขาดบ่ได้ครับ
อันนี้คือหยังครับเนี่ย
อันนี้ข้าวครัวครับนี่
โอ้ลืมใส่ข้าวคั่ว
ลืมใส่ข้าวคั่ว
อืมข้าวคั่วนี่ไปเสริมรสชาติได้ด้านใดนัวบ่
อันนี้ข้าวคั่วนี่มันจะเฮ็ดให้น้ำมันเข้มข้นแล้วก็มันหอม
อืม
ถ้าบ่ใส่ข้าวคั่ว มันก็สิกลายเป็นแกง
แกง
น้ำมันก็จะใสๆคือแกง
ฮ้วยเฮ็ดแกงหนูเบิ่งลองเบิ่งได้ไหม
ไปย่องอย่านางไป
<laughs>
แหมเฮาขัวขัวให้มันน้ำแห้งไปเลย
อืม
หนูนี่สุกล้านเปอร์เซ็นต์
หลายปานนั้นบ่
แม่น ร้อยบ่ได้ต้องล้านเลย
เราพักเสร็จตอนไหนพักน่ะ
อีกจักหน่อยครับ
จักหน่อยเนาะ
น้ำแห้งก่อนแล้วก็เติม
เอาไว้เบิ่งนายพรานอีกคนนึงครับ
แล้วก็เติมน้ำอีกรอบนึง
คนนี้หมานคักเด้คนนี้ นั่นเสื้อขาวนั่นไปมาดูนั่น
ก็ดัง
ต้องเฮ็ดหยัง
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
หากิน
เออกล่องเอาไปคนนี้ว่าบ่ต้องใส่บ้วงครับบ่ต้องกล่องเขาบ่ต้องหยังถือปืนออกไปเลย
ตายเลย
ตายเลย
คน
คนนี่แหละรถพาลุง
เสียไป
บอกเลยว่า ตดแสบดัก
อืมครับครบทีมงานนะครับทีมงานอีสานฮักถิ่นเดี๋ยวอีกผู้หนึ่งครับเพิ่นกำลังมา เดี๋ยวตอนกินข้าวจั่งเบิ่งใหม่เนาะ มาพบกับช่วงที่สองครับบัดนี้เพิ่นว่าตอนนี้กำลังได้ที่แล้ว
แน่ น้ำแห้งแล้วครับ แห้งแล้วแห้งแล้ว
ทำให้แล้วให้เนี่ยต่อไปบัดนี้
มันนี่ก็เติมน้ำ
อืมอธิบายอธิบาย
รอบสุดท้าย
พักเลยบัดนี้
นี่ละใส่รอบนี้ละ <coughs> เนี่ย น้ำ น้ำล้างครก
เอาอันนั้นก็ใส่บ่อยู่นี่
แม่น
อืม น้ำธรรมดาใส่ได้บ่นี่
ได้ น้ำล้างครกครับ เดี๋ยวถามมันเดือดแป๊บหนึ่งเอามาซิม ซิมแล้วก็ปรุงรสกันอีกรอบนึงแล้วก็ใส่ผักเรียบร้อย
อืม จบ
จบข้าวตากให้มา
มีเมนูฮองท้องครับมะพร้าวอ่อนอ่อนคัก พู้นล่ะครับถ้าเบิ่งตอนไปกินเทื่อเดียวเลยบัดนี้
กินก็เลยผัก
ผักกลับพร้อม
อย่าว่าดอกก็อ่อมหนู
อ้าวสวัสดีครับฮอดยามกินข้าวแล้ว พบทีมงานเลยมื้อนี้เหลืออีกคนหนึ่ง ทันมาให้ซิมซิมให้เบิ่งแหน่พรานแม็ก
ก็นานมากเลยปะ
พรานแม็กซิมเบิ่งแหน่
ว่ามัน
ลองพริกเลยบ่ บ่ได้ซิมอ่อมหนูแหน่
โอ้ย
ลูกโดดเลยนี่
โอ้ เป็นไงรสชาติ
ฮ้อน ฮ้อน
<laughs> เอาดีๆ
ฮ้อนแล้วบ่ได้เป่าครับ
ได้แล้วกันแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แม่นบ่ อันนี้ มีหมกพร้อมเดะครับอันนี้
หมก
หมกหยวกบ่รึอิหยัง
บุกเกินให้ไกล
หมก
ปี
<laughs> คือว่าหมกหนูอยู่ไส
ปี
หมกใบตอง
หมู
หมกใบตอง อ๋อซิมแหน่ซิมแหน่
มาครับมา
นี่นายพรานพรานเอ็มมื้อนี้พรานเอ็มได้สามตัวหมานคัก
ครับ มันนะมื้อนี้
ต้องให้หมายอ้อมแม่น
มันลูกโดดเนี่ย
อื มนี่สดคำน้อยน้อยเท่านั้นแหล้ว
ว่า
สีแดงปะเนี่ย
ต้องเป็นคอนเทนต์
ครับ
เขือกับบักพริก
ต้องมีเย็นพร้อมเด้
เฮ็ดได้บ่
เฮ้ยมันบ่แม่น
อืม เอ้า
เป่ากัน
<laughs>
ฮ้อนปานนั้นติ
เป็นจั่งใด
อืม
ผ่านอยู่บ่
มา
เอาเอาเสียบเสียบไปเสียบซิม
ฮ้อน
มามามา
เลยพรานพรานปุ่มไหมพรานหวกไหม
ฮ้อนอยู่บ่
ให้สองตัวเด้อมื้อนี้
ก่อนแล้วหัน
สั่นตอกคราวเดียว
ฮ้อนปานใด ว่าสิโซนห่อนอยู่เย็นกว่าซ้ำ
เบ้ย ควันทวนๆอยู่นี่ว่าเย็นนะเนี่ย
อืม
อ่าโธ่มาครับบ่ได้กินข้าวเนาะ อ่อมหนู
ใครว่าบ่แซ่บ
เป็นไงไผว่าบ่แซ่บ
ตาย
ตาย
เฮ็ดยากกว่านี้
เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับจะไปล่าหนูอยู่ทางไหน เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลล่าหนูนะครับกับทีมงาน นี่นะครับทีมงานก็ได้ โอเคครับ พ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ